คำถามนี้ให้นะครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่าคดีของเราเนี่ยมันขาดอายุความแล้ว อย่างแรกครับ ตามหลักกฎหมาย อย่างที่สองคือคำฟ้องครับคำฟ้องของตัวโจทก์ที่ส่งมาให้เรากับเอกสารท้ายคำฟ้องนะ หลักกฎหมายมีว่ายังไง ในกรณีของการที่เราคืนรถไปแล้ว อายุความ สิบ ปี นับแต่วันที่สัญญาเช่าซื้อเลิกกัน หรือวันที่คืนรถ นี่คืออายุความนะ อย่างที่สองคือเรื่องบัตรเครดิต อายุความ สอง ปี นับแต่วันที่ผิดนัดชำระหนี้ครั้งสุดท้าย เรื่องบัตรกดเงินสด ที่มีกำหนดอัตราขั้นต่ำนะ อาจจะ ห้าร้อย หนึ่งพัน นะ แล้วมีกำหนดว่าจะต้องจ่ายคืนภายใน สาม ปี ห้า ปี อันนี้อายุความนะ อายุความ ห้า ปี แต่ ถ้าเป็นสินเชื่อเงินสด สินเชื่อกู้ยืมหรือบัตรกดเงินสดที่ไม่มีว่าจะต้องชำระภายในกี่ปี อันนี้อายุความ สิบ ปีนะ คุณเอาหลักนี้ไปก่อนนะ แล้วคุณค่อยๆปรับใช้ อันนี้ฝากไปถึงน้องทนายใหม่ๆด้วยนะครับนะ ฟังคลิปนี้จะได้ความรู้ในการต่อยอดเป็นการทำคดีนะ เอาหลักไปแล้ว ต่อไปเมื่อคุณได้คดีมา คุณก็ต้องตรวจสำนวนคำฟ้องนะ แล้วก็เอกสารท้ายคำฟ้องครับ คดีพวกนี้เป็นคดีที่จบหมดแล้วนะครับ ผมเลยเอามาเป็นวิทยาทานให้กับน้องๆและชาวบ้านนะ เมื่อคุณได้คำฟ้อง คุณก็ตรวจดูเลยครับว่าโจทก์เนี่ยเขาฟ้องว่ายังไง แล้วคุณก็ไปหาในเอกสารท้ายฟ้องเลยครับ เนี่ยมันก็จะมีพวกตารางนะ ไม่ว่าคดีต่างๆ จะเป็นคดีรถ คดีบัตรเครดิต คดีสินเชื่อต่างๆ เห็นไหม มันจะมีตารางอยู่ท้ายเอกสารท้ายคำฟ้อง อ่านคำฟ้อง ร่างออกมา ย่อออกมา เสร็จแล้วไปหาเอกสารท้ายคำฟ้อง ชำระหนี้ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ ผิดนัดตอนไหน นี่คือประเด็นหลักๆเลย เมื่อคุณได้ใจความขึ้นมานะ เวลาคุณเขียนคำให้การ คุณเขียนไล่ไปเลยครับนะชำระเมื่อไหร่ ผิดนัดเมื่อไหร่อ่าแล้วก็เอาหลักกฎหมาย หนึ่งเก้าสามทับสามสิบ หนึ่งเก้าสามทับสิบสอง หนึ่งเก้าสามทับยี่สิบเจ็ด แล้วแต่ประเด็นแล้วแต่คดีเนี่ยใส่เข้าไปในคำให้การ ถ้าจะให้ชัดเจนยิ่งขึ้นและเป็นการทุ่นแรงนะ เป็นการช่วยศาลท่านทำงาน ให้คุณทำ คำร้องนะครับ วินิจฉัยข้อกฎหมาย ชี้ขาดครับ คำร้องขอให้ศาลท่านวินิจฉัยชี้ขาดข้อกฎหมายนะ อันนี้เนี่ย เราเขียนสั้นๆ แต่ถ้าศาลจับใจความแล้ว ประเด็นคือขาดอายุความจริง ไม่จำต้องพิจารณาในประเด็นอื่น นะอย่างนี้ศาลท่านสามารถพิพากษายกฟ้องได้เลย นี่คือการทำงานที่ทุ่นเวลาเรานะ แต่บางบางศาลนะครับ เขาจะให้เราเนี่ยสืบพยานไปก่อน แล้วค่อยยกฟ้อง อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะไปเข้าที่ศาลไหนหรือยังไงนะ ก็ฝากน้องๆไว้ด้วยในการทำคดีพวกนี้เนี่ยดูหลักดูเกณฑ์นะ ศึกษาข้อเท็จจริง แล้วก็ดูพวกคำฟ้องเอกสารท้ายคำฟ้องเนี่ยให้ละเอียดแค่นั้นเองครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับน้องๆ หรือชาวบ้านทั่วๆไปนะครับ ชาวบ้านที่มีความรู้ทางข้อกฎหมายนะครับ ท่านสามารถเขียนคำให้การเองได้นะ ในการสู้คดีพวกคดีขาดอายุความเนี่ยแต่ถ้าท่านไม่ชำนาญท่านไม่แม่นท่านก็ต้องปรึกษาทนายที่ที่เขามีความรู้ความเชี่ยวชาญนะผมฝากไว้ด้วยครับสำหรับคลิปนี้